สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับแม่หมอโซนะคะ ทีม Gemini ทีมมิถุนนะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ คลิปนี้แม่หมอโซจะมาพูดถึงในเรื่องของ Astro and Tarot นะคะ ก็คือดวงดาวนะคะ การเดินทางของดวงดาวในเดือนนี้กับไพ่ประจำเดือนเมษายนให้กับเพื่อนๆลัคนาราศีมิถุนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ แม่หมอโซใช้หลักในการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆฟังตามลัคนาของเรานะคะ โดยเฉพาะเวลาเราพูดเรื่องดวงดาวเนี่ย ลัคนามันจะแม่นยำที่สุด เพราะเราตั้งลัคนาเป็นเรือนชะตาเรือนที่หนึ่ง แล้วเราก็จะไล่ดวงดาวไปตามจุดลัคนาของเรา ถ้าท่านทราบว่าแบบโหราศาสตร์ตะวันตกลัคนาเราอยู่ในมิถุนดูได้เลย ถ้าไม่ทราบฟังแบบดาวอาทิตย์นะคะ Zodiac Sign ของเราเนี่ย ก็มิถุนสำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกจะหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เป็นคนธาตุลมนะคะ เอาล่ะ เดือนนี้นะคะของคนลัคนา ราศีมิถุนนะคะ ก็ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์พวกเนี้ยนะคะ ก็ไปโดดเด่นนะคะ ไปลอยไปโดดเด่นอยู่ใน เรือนที่ สิบเอ็ด ของเพื่อนๆนะคะ เรือนที่ สิบเอ็ด หมายถึงเรือนที่เกี่ยวข้องกับ เพื่อนฝูงมิตรสัมพันธ์ การเข้าไปรวมกลุ่มกับคนหมู่มาก การไปทำงานจิตอาสา การไปอยู่ใน community การไปเจอเพื่อนเป็นกลุ่มก้อนต่างๆเหล่านี้นะคะ เมื่อดาวดาวลักษณะแบบนี้ไปอยู่นะคะ มันก็แปลว่ามันจะไป activate ในในจุดนั้นนะคะ ก็เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับพลังงานดีๆจากคนรอบข้าง ได้แรงบันดาลใจ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจาก network ที่คุณเข้าไปอยู่ คุณอาจจะ ไม่ได้เป็นสมาชิกของคลับใดก็ตาม แต่ว่าคุณอาจจะไปทำงานจิตอาสา ไปทำงานกลุ่มนะคะ หรือไปเรียนไปกลุ่มอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันสร้างแรงบันดาลใจ มันมีไอเดียใหม่ๆให้กับคุณ หรือไปเจอเพื่อนคนต่างๆที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้อย่างดี อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของการนำมาซึ่งโปรเจกต์ไอเดียที่มันจะทำเงินสร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังหมายถึงโอกาสในเรื่องความรักนะ เพราะดาวศุกร์มันไปอยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด นะคะ แต่ แต่ว่าโอเค อันเนี้ยโอกาสในเรื่องความรักหมายความว่า อ่ะ อาจจะมีคนเข้ามาสนใจมาอยู่ในแวดวงที่คุณไปแฮงเอาท์ด้วยได้นะคะ เอ่อ แต่แม่หมอยังไม่เห็นว่าแป๊บนึงนะ แม่หมอยังไม่เห็นว่า เอ่อ อืม เป็น long term หรือไม่ อันนี้ต้อง ต้องดูกันอีกทีนะคะ ใครที่โสดๆอยู่นะคะ เดือนนี้นะ คนมิถุนนะ อย่าเก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะ ลองออกไปสังสรรค์ดูได้นะคะ แล้วก็ดาว เอ่อ ขอโทษค่ะ แล้วคุณเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ คุณจะโดดเด่นในเรื่องของ การ persuade อะ การ การโน้มน้าวจิตใจคนในเดือนนี้ โน้มน้าวทำได้หลายรูปแบบ การคุยงานก็ได้ การนำเสนองานอย่างเงี้ยนะคะ คนก็จะเห็นว่า เอ้ย เราทำได้ดี หรือรู้สึกว่า เฮ้ย ไอเดียดี ไอเดียเจ๋งนะคะ มันก็สามารถที่จะต่อยอดเป็น action เป็นการทำร่วมมืออะไรต่อไปกันได้นะคะ ในช่วง วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ย ก็จะเป็นวันที่ดีๆสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ย จะไปทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัส ที่ตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ เก้า ของคุณ ส่วนใหญ่แล้วมันเน้นในเรื่องของ อ่า การขยายความรู้เพิ่มเติม การเรียนต่อได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การติดต่องานกับต่างประเทศ หรือมันพูดถึง higher mind เนี่ย มันคือ มันคือการเรียนการเรียนขั้นสูงได้ หรือการขยายความรู้นะคะ การขยายความรู้เนี่ย มันหมายถึงว่า เราอาจจะไปเรียนต่ออะไรเพิ่มเติม ไปต่อยอดไอเดียของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสภาพจิตใจ ความคิดอะไรต่างๆของคุณน่ะ จะมีความกระจ่างชัดเจนมากขึ้น มันเหมือนมันเห็น มันเห็นนะว่าอนาคตอ่ะ เอ้ย เราอยากจะไปทางไหนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจริงๆ ช่วงครึ่งเดือนแรกเลยอ่ะ ดาวก็ถือว่านำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะ กระตุ้นพลังงานที่ดีให้กับเรานะคะ เราจะเหมือน คิดอะไรมันก็วางแผนได้ได้อย่างชัดเจนนะคะ ได้อย่างชัดเจน คือเรือนที่ สิบเอ็ด มันเป็นเรื่องของมิตรสัมพันธ์เรื่องเพื่อนแล้ว มันยังหมายถึงการวางแผนระยะยาวได้ด้วยนะคะ วันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ย เกิด New Moon ในราศีเมษนะคะ ก็เป็นเดือนที่ สิบเอ็ด นั่นแหละนะคะ ก็แล้วมันก็จะไปกุมกับพลังงานที่ดีอย่างดาวพุธดาวศุกร์พฤหัสอะไรดีไปหมดเลยนะคะ การตัดสินใจของคุณ ความตัดสินใจในเรื่องอนาคตนะ อย่างเช่นตอนนี้ใครคุณอาจจะคิดคิดอยู่ว่า ฉันจะตัดสินใจไปเรียนต่อดีไหมนะคะ อย่างเงี้ยได้ เอ๊ะ ฉันจะไปโรงเรียนอันนั้นดีไหม จะไปเรียนโรงเรียนการ อะไรอะ โซเชียลมีเดียขั้น advance ไปเรียนโหราศาสตร์ พวกนี้มันเป็นเดือนที่เก้าหมดเลยนะคะ เอ่อ อยากจะเดินทาง อยากจะอะไรแบบนี้นะคะ คุณสามารถที่จะ ในช่วงที่เกิด New Moons นะคะ ในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ บวกลบสัก สามสี่ วันอย่างเงี้ย ก็เป็นช่วงเวลาดีๆในการวางแผนในการคิดหรือการติดต่อได้นะคะ ใครที่จะต้องไปติดต่อพวก พวกหน่วยงานอะ เอ่อ หน่วยงาน international นะคะ ในงานพวกหน่วยงานอินเตอร์ เอ่อ จะไปเรียนต่อ จะเดินทางวีซ่า การประสาน การราชการ paperwork ต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็ถือเวลา ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ แล้วก็จะได้รับความร่วมมือความช่วยเหลืออย่างดีด้วย เวลาที่ในช่วงประมาณวันที่ สิบสอง เมษายนไปแล้วนะคะ แล้วก็ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ดาวศุกร์นะคะ เขาก็จะย้ายนะ ย้ายออกจากเรือนเพื่อนฝูงของคุณเข้าไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายตามมาไปอยู่ในเรือนที่ สิบสอง รวมถึงดาวพุธด้วยเช่นเดียวกัน คุณจะเห็นว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของคนลัคนาราศีมิถุนนะ เพื่อนๆจะ busy มากเป็นพิเศษใช่ไหมคะ คุณต้องไปเจอคนเยอะ คุณต้องไปคุยไป present งานวุ่นแบบจะวุ่นวุ่นนิดนึง busy แต่ก็มีพลังนะ เพราะว่าดาวอังคารน่ะ ตอนนี้ดาวอังคารที่เป็นดาวแห่งการการเพิ่มพลังให้กับเรา เป็นแรงกระตุ้น motivation ต่างๆ อยู่ในลัคนาของคุณ ตอนนี้รู้สึกว่าบ้าพลังบ้าพลังเป็นพิเศษไหมคะ แบบเหมือนกระปี้กระเป๋าอะ แล้วก็บางทีมันอาจจะมีความลนๆนิดนึงนะ คนราศีมิถุน ลนๆหมายความว่ามันไอเดียมันเยอะนะคะ เราจะ restless เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องต้องหาเวลาให้กับตัวเอง หาเวลาชิลให้ให้กับตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณจะมีอาการแบบนี้ พอครึ่งเดือนหลังอะดาวมันย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนเรือนที่สิบสอง เป็นเรือนที่เงียบ <laughs> ไม่หมอใช้คำตลกดีเนาะ เป็นเรือนที่พูดถึงการอยู่กับตัวเอง เป็นเรือนที่ต้องนิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เรา slow down นะคะ คุณอาจใช้เวลานี้ในการไปเที่ยวได้นะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ดวงดาวมันเสริมให้เราแบบหาอะไรชิลๆทำนะคะ สามารถไป vacation ไป holiday ของเราได้ด้วย อ๋อ มันเป็นช่วงสงกรานต์ด้วยเนาะ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ เอ่อ วันที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ดาวอังคารซึ่งอยู่ในลัคนาของคุณนะคะ จะย้ายออกจากลัคนาของคุณเข้าสู่เรือนการเงิน และจะอยู่ในเรือนการเงินของคุณไปถึงมิถุนายนเลยนะคะ ถึง เอ่อ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะระวังในเรื่องการใช้เงิน ใช้เงินจะเยอะเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันคุณยังพอที่จะเห็นช่องทาง เห็นโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้เสริมด้วยเหมือนกันนะคะ อืม อังคารย้ายออกจากลัคแล้วแม่หมอว่าดีสำหรับคุณนะ มันทำให้คุณแบบ calm down ลงอะค่ะ แบบว่า เอ่อ บางทีหัวสมองมันคิดเยอะอะ แล้วอังคารไปอยู่ในลัคนา คือธาตุลมคุณก็เป็นคนที่หัวคิดมันคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว มัน busy headspace นะคะ พอ พออังคารย้ายออกแล้วประมาณ ยี่สิบสาม เมษายนไปแล้ว คุณน่าจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เม ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะ มันจะเกิดฟูลมูนในราศีพิจิกนะคะ มันไปกระทบอยู่ในเรือนของสุขภาพ เอ่อ เรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของชีวิตประจำวันการทำงาน เพื่อนร่วมงาน สัตว์เลี้ยงแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน เอ่อ แล้วก็ทำมุม คือแม่หมอคิดว่า ช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะ ลองดูเรื่องสุขภาพของตัวเราเองนิดนึง บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ วิไลฟ์สไตล์เราอะค่ะ ไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราสมดุลมากน้อยแค่ไหนนะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นให้มันดู healthy มากขึ้นน่ะ จะเป็นเรื่องของการกินการนอนอะไรอาหารอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกับคนที่เราทำงานด้วยได้นะ colleague ของคุณเพื่อนของคุณการร่วมงานการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกับตัวคุณโดยตรง แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะคะ ซึ่งเอ่อก็จะ มันก็จะมีส่งผลกระทบทางอ้อมกับเรา อาจจะมีการเปลี่ยนทีม หรือปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวช่วงนี้มัน work from home เดี๋ยวมันไม่ work from home อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการปรับอยู่ในตรงนั้น เอ่อ ถ้าใครที่ทำงานเป็นพวกสายฟรีแลนซ์นะคะ สายฟรีแลนซ์น่าจะเป็นช่วงที่ เอ่อ น่าจะได้เงินนะ เหมือนเงินอะไรที่เขาค้างจะเราจ่ายเราอะเขาที่เขาจะต้องจ่ายเราแล้วมันไม่ไม่จ่ายสักทีมันมาไม่ถึงสักทีนะคะลองลองดูว่าเออในช่วงที่เกิด full moon น่ะมันก็จะเป็นช่วงอะไรที่คุณเก็บเกี่ยวตรงนั้นได้เหมือนกันนะคะ อืม โอเคมีอะไรอีก เอ่อทีนี้แม่หมอจะพูดถึงนิดนึงอะค่ะว่า full moon ในราศีพิจิกครั้งนี้นะคะเขาทำมุมที่ตึงทำมุมเครียดๆนิดนึงนะกับดาวเสาร์ในเรือนที่เก้าของคุณนะคะเอ่อมันอาจจะใครที่ตะเกียบแม่หมอโซพูดถึงในเรื่องของการติดต่อเอกสารราชการวีซ่าการทำเรื่อง paperwork การติดต่อหน่วยงานนะมันจะดีในช่วงในช่วงต้นๆเดือนจนถึงครึ่งเดือนพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยพอเข้าช่วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเมษายนไปแล้วนะคะ มันมันมันไม่ใช่ว่าจะติดขัดนะคะแต่แม่หมอคิดว่า มันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่มันจะเปลี่ยนอะในเรื่องของชีวิตประจำวันของคุณอาจจะเป็นในที่ทำงาน นะคะอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างมาให้เราต้องลองคิดดูว่าเอ๊ะเราจะปรับยังไงอย่างเช่นนะ เราอาจจะต้อง work from home อยู่บ้านตลอดเลยหรือเขาให้เรากลับไปออฟฟิศแล้วนะคะเราจะยังไงอะไรประมาณนี้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนแผนการใช้ชีวิตประจำวันของเราการทำงานประจำวันของเราแบบนี้ได้ด้วยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดู Tarot of the Month กันนะคะก็เป็นไพ่ประจำเดือนของเดือนนี้พลังงานเราดูเป็นพลังงานนะคะก็ให้กับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ อืม เดือนนี้เพื่อนๆได้อันนี้ค่ะเป็น Seven of Swords เป็นไพ่ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่ Seven of Swords เอ่อ ถ้าดูหน้าไพ่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเหมือนคนคนนี้ จริงๆไม่รู้ว่าเขาขึ้นหรือลงนะ คนคนนี้กำลังเหมือนหาทางนะคะ อาจจะอาจจะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไป ทำอะไรบางอย่างอยู่ในกระโจมอันเนี้ยนะคะ เหมือนแอบขึ้นมาเห็นไหมคะ เออจริงๆเดือนนี้นะคะ พอเราขึ้นไพ่เจ็ดดาบเป็นชีวิตประจำวันเนี่ย หมายความว่าอะไรนะคะ แม่หมอคิดว่า เอ่อ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นพลังงานที่พูดถึงว่าเวลาที่คุณทำอะไรในในเดือนนี้นะคะ จะต้องนึกถึงการปรับเปลี่ยนไปตามหน้างาน หรือปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ การแก้ไขปัญหาในเฉพาะหน้า การปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่มันมีข้อจำกัดหรือเอื้ออำนวยแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งถามว่าทำได้ไหม คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะเหมือนเอาตัวรอดได้ ผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาด้วยไหวพริบของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันยังบ่งบอกถึงว่า ถ้ามันยังบ่งบอกถึงการโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดนะ นะคะ เมื่อสักครู่แม่หมอก็พูดไปว่าคุณจะโดดเด่นเรื่องการนำเสนอผลงานนะคะ บางทีคุณไม่ต้องไป คุณไม่ ไม่ต้องไปแบบคิดว่าเกรงจงเกรงใจเหนียมอาย จะยังไงก็พูดไปเลย แต่จริงๆคนลัคนามิถุน พวกมิถุนเขาไม่ ไม่น่าจะเป็นพวกที่จะประหยัดคำพูดหรือเหนียมอายอะไรนะคะ นะ ก็เหมือนกับว่ามีอะไรก็นำเสนอไปอย่างเงี้ยนะคะ คือคล้ายๆกับว่าไม่ต้องไปเกรงใจหรือแต่แต่มันต้องต้องมีมารยาทต้องอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ คือไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าต้องพยายามต้องสู้นะคะ สมมุติลูกค้าอาจจะปฏิเสธเราในตอนแรก แต่ถ้าสู้ถ้ามันไม่ถึงกับตื้อนะ คุณคุณก็จะได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าถ้าทะเลาะกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีปัญหากันอยู่ ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าก็เข้าไปขอโทษเข้าไปง้อนะคะ แม้เขาจะอาจจะบึ้งตึงกับเรานะคะ แต่เจ็ดดาบถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็ใจอ่อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เออ คุณอาจจะมีการเซ็นสัญญานะ อืม เดี๋ยวดูก่อน ดูดาวนิดนึง มีการเซ็นสัญญาการลงนามหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ แม่หมอก็ไม่ได้คิดว่าเจ็ดดาบมันจะเป็นไพ่ที่แย่เสมอไปนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีในลักษณะของการ คุยคุยกับใครไหมคะ คุยแบบ เริ่มเริ่มคุยแอบแอบคุยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือมีใครหรือไปแอบชอบใครมีไหมคะ ไปแอบชอบใครแอบมอง หรือว่าคุณอาจจะคุยกับใครโดยไม่เปิดเผยอยู่ หรือเขาอาจจะแอบมาคุยกับคุณแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นตามสถานการณ์นะคะ ก็ลองดูนะคะ มีไพ่ Oracle เนี่ยจะเป็นพลังงานของ children นะคะ children แปลว่าเด็กๆ หรือแปลว่าลูกนะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณ ความรักของคุณเนี่ย มันได้รับผลกระทบจากเด็กๆ หรือลูกนะคะ เอิ่ม อืม โอเค แม่แม่หมอคิดว่าในในลักษณะของคนที่เป็นคู่ครองกันแล้วนะคะ ลองดูว่ามันมีเรื่องของ เรื่องของ ธุระ เรื่องของ งานเอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เกี่ยวข้องกับการแต่งงานหรือลูก หรือแบบทะเบียนหรืออะไรประมาณนี้ที่ต้องเข้าไปจัดการแบบนี้ไหมนะคะ ในแง่ของพลังงานทั่วไปเนี่ยนะคะ ไพ่ไพ่มันบอกว่าคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่อายุห่างกันได้นะคะ ใครจะมากกว่า ใครจะน้อยกว่าก็แล้วแต่นะคะ อันที่สามเนี่ยแม่หมอคิดว่าอาจจะมีมีเรื่องของมันเป็นลูกจริงๆอะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เช่น เอ่อ อาจจะติดเรื่องลูก อาจจะติดเรื่องการมีบุตรอะไรแบบนี้ที่เข้ามากระทบกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันบ่งบอกว่า เอ่อ บางทีเหมือนความสัมพันธ์ของเรานะคะ คือคุณอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสนใจมาแอบสนใจแอบมองอยู่ได้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ย คือเขาบอกว่า บางทีมันตึงเครียดนะคะ มัน มันคำแนะนำอันนี้จะเป็นเชิงแนะนำมากกว่าว่าอาจจะใช้แนวทางของการแบบว่า เอ่อ สบายๆนะคะ เหมือนเด็กอะ เวลาเด็กเขาเล่นกันคุยกันเนี่ย เขาจะไม่มีความแบบเยอะสิ่งนะ เขาก็จะมันจะก็จะ innocent ใสๆนะคะ หรืออาจจะลองไปนึกถึงว่าวันที่เราคุยกันใหม่ๆ จีบกันใหม่ๆนะ นัยยะอันนี้ก็จะเป็นไพ่เชิงแบบนามธรรมนิดนึงนะคะ ลองดูว่า เอ่อ เราตึงเครียดกันไปหรือเปล่ากับคนที่เราคุย คนที่เราดีลอยู่ในตอนนี้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ลองดูนะคะ คนทีมราศีเจมินาย ทีมราศีมิถุนนะคะ ใครอยู่ทีมมิถุนนะ มาคุยกับแม่หมอโซได้นะคะ ถ้าเห็นคลิปว่าคลิปนี้มีประโยชน์ลองกดไลค์กดแชร์ไปตามช่องทางของคุณได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชคดีค่ะ